ปัจจุบันจิตปัจจุบันใจปัจจุบันธรรมนั่น หลุดพ้นตอนนี้เอาตอนนี้ซัดกันตอนนี้ ยังเหลืออยู่ไหมกิเลสนะตัณหาอยากยังเหลืออยู่ไหมก็ซัดกันอยู่อย่างนั้น เพราะไม่ได้ไม่ได้ยุ่งเหยิงกับทางโลกนี่ นั่นน่ะสติจ่ออยู่ในจิตอยู่นั่นน่ะจิตปรุงจิตแต่งก็รู้ก็ทราบก็ประหัตประหารมันอยู่ตลอดเวลานี่โลภโกรธหลงที่จะมาน่าเกิดขึ้นก็ซัดกันอยู่อย่างนั้นน่ะ นั่นก็ไม่ได้ยุ่งทางโลกเนี่ย นั่นน่ะจน เกิดวิบากกรรมเรานี่น่ะได้ลงมาทางภาคอีสาน เราชอบภาคเหนือเพราะอากาศเย็น อาหารเบาไม่มีใครเข้าไปยุ่ง ชายแดนพม่าโอ้ยมันเงียบเงียบสงัดนะ แถวนั้นถ้ำผาจมเลยไปนั่น ดอยพระห่มปกถ้ำนางนอนซัดกันไปนั่นดอยอ่างขางซัดหัวน้ำแม่ปิงเข้าทางด้านนั้นขึ้นทางด้านแม่ห้องสอนก็ซัดเข้าไปทางด้านโน้นทางด้านไอ้เปียงหลวงทางนั้นโอ้ยสนุกภาวนานั่น อยู่รูปเดียวรูปเดียวเรานั่นเราเป็นอย่างนั้น อย่างนี้ผลสุดท้ายเราก็ได้กลับมาทางภาคอีสาน เพื่อกับพ่อแม่ครูอาจารย์ด้วยอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของพ่อแม่ครูอาจารย์ผลสุดท้ายเราก็ไม่ได้กลับขึ้นเหนืออีก ไม่ได้กลับหมายถึงไม่ได้ไปจำพรรษาทางเหนืออีกเลยตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเป็นต้นมาเลย คือห้าสิบเอ็ด ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นต้นมา ไม่มีโอกาสขึ้นไปจำพรรษาในภาคเหนืออีกเลยจนถึงปัจจุบัน นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะอย่างนั้นสถานที่ต่างๆภาวนาในสมัยที่เราฮึกเหิมอยู่ตามป่าตามเขาก็เพื่อมรรคเพื่อผลนั่นเป็นสถานที่ภาวนาที่ดีสงบเงียบดีแต่มันอยู่อย่างนี้ก็เป็นอย่างที่รู้เห็นนั่นแหละ แต่เขามาคนนั้นก็มาอ่ะคนนี้ก็มามาแล้วมาแบบไหนล่ะพระบางรูปก็นั่งขับรถมาเองนั่น บางรูปก็พอมาลงจากรถได้เหม็นหึงมาเล่า จะว่าไง แล้วจะเอายังไงล่ะ อ๋ออย่างนี้เหรอศาสนาเรานี่ที่เลือดที่ประเสริฐนี่ถูกพวกเปรตพวกผีพวกนรกมหาเวจีทำลายเหรือพวกเราทนได้เหรือที่เป็นคนดีเนี่ยพ่อก็จะถามลูกกันนะ อืมพอเราพูดถึงก็ว่าเราผิดนั่นว่าไม่เอาหมู่ไม่เอาคณะเอ้าเราเอาหมู่เอาคณะตามธรรมตามวินัยเราไม่ได้หมู่เราไม่ได้เอาหมู่เอาคณะนอกธรรมตามวินัย เราไม่ได้เอาพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองเอาเป็นหมู่เป็นคณะนี่ เราไม่ร่วมด้วยไม่สังฆกรรมด้วย นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะอย่างนั้นก็เหมือนก็เราทำลายศาสนาร่วมกันร่วมกันนั่นแหละ อย่าลืมว่าพระป่านะลูกนะ ถ้าไม่มีความเคารพพระพุทธเจ้าจริงๆจ้างก็ไม่กล้า ตัดสินปัญหาอยู่ป่าอยู่เขาเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุเพื่อผลหรอก ยกเว้นไปเที่ยว มีอะไรเรามีล่ะ ใช่ไหมล่ะตั้งแต่ก้าวแรงประชามีอะไรในย่ามบ้างล่ะวัตถุอนามาตมีไหมล่ะเครื่องรางของขลังมีไหมล่ะ นั่นไม่เคยมีบอกถูกครูบาอาจารย์สอนอย่างดีนี่มีแต่นี่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในใจในจิตเท่านั้นเอง ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ อยู่อย่างนั้น ห้ามทำสิ่งที่ผิดพระวินัย ห้ามขุดดินดาหญ้าห้ามผ้าของเขียว ห้ามจับจ่ายใช้เงินใช้ทองมันก็จะมีอะไรก็อยู่ป่าอยู่เขาดิหกเจ็ดวันหรือสิบกว่าวันได้ฉันครั้งหนึ่ง ต่างภาษาเม้นอยู่ในประเทศชาติไทย พวกมูเซอก็ภาษาหนึ่งกะเหรี่ยงก็ภาษาหนึ่ง พวกมงก็ภาษาหนึ่งรู้กันได้ยังไงอ่ะมันคนละภาษายกเว้นเด็กที่พอพูดภาษาไทยได้ นั่นเขาก็กลัวที่ ตามซอกป่าซอกเขาจะพูดอะไรได้เพราะไอ้โรงเรียนเขาก็ไม่มีเขาอยู่ตามปฏิภาษาเขาทางด้านอยู่ในซอกในดอยสิบหลังสิบกว่าหลังอยู่นั่นมันเป็นประเพณีของเขาน่ะเราก็ไปตามที่ภาษาเรานั่นเพราะเราไม่คิดที่ออกมายุ่งอย่างนี้น่ะ แต่ออกมาแล้วก็ดังที่ลูกเห็น จะปล่อยไปเหรอ นั่น มูลมรดกของพ่อเราถูก พวกโกนหัวนงห่มผ้าเหลืองที่เป็นบุตรเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยทำลาย ก็ดังที่เห็นข่าวนั่นน่ะ เดี๋ยวก็ เหนืออะไรล่ะ จีบสาวแล้วในเฟซในลิงในไลน์แล้ว เดี๋ยวก็วิดีโอคอลหาสาวแล้ว สารพัดแล้วเดี๋ยวก็ไปนั่นเดี๋ยวก็ไปนี่แล้วเดี๋ยวก็เมาเห็นไหมล่ะ บิณฑบาตนี่เป็นพระนอนนี่เห็นไหมลูกก็เห็นข่าวอยู่นั่นน่ะ บิณฑบาตได้กี่ก้าวล่ะนอนเปลานี่พระนอนของแท้เขาว่าน่ะ เสื่อมไหมล่ะศาสนาเรานี่น่ะ ลูกเห็นไหมล่ะเสื่อมไหมล่ะ เมาหยำเป๋แล้วก็นอนอยู่กลางตลาดเขานั่นน่ะ มันดูดูสารรูปได้เหรอ นั่นเรื่องของเรื่องบอกเออเล็กน้อยๆน่ะ อนุโลมกันเถิดเดี๋ยวทุโลมได้เหรอ ก็พวกเธอไม่รู้บุญไม่รู้บาปนี่ใช่ไหมล่ะ ก็เอาแต่ว่าบุญบาปตามตำรา บุญบาปตามประเพณีที่ต่อๆกันมาเตะบุญบาปที่ใจของพวกเธอไม่เกิดนะนั่นอีกของเรามันเชื่อตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่น พอเราเห็นนรกเห็นสวรรค์เป็นฆราวาสนู่น เที่ยวนรกเที่ยวสวรรค์เป็นฆราวาสนู่น คุยกับท่านพญายมในเรื่องบาลที่เป็นฆราวาสนู่น ใครจะ ไม่ลง เราไม่ใช่หมูใช่หมาใช่เป็ดใช่ผีนี่ใช่ไหมล่ะ นี่เราเอาความจากความจริงออกวัดเลยนี่แล้วใครจะว่าเรายังไงเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะเพราะเราไม่ลงนรกกับหมู่หรอก อยากจะลงนรกก็พากันไป นรกขุมที่เราไปเที่ยวก็มีแต่พระกับอุบาสกอุบาสิกาพากันตกในนาฏยันร้องโอดโอยโหยหวนอย่างนั้นสมนาไม่ล่ะ ก็เพราะผิดพระวินัยน่ะ นั่นแล้วก็เอาตามนั้นที่ มันต้องเห็นที่ลูกนั่นถ้าไม่เห็นเออมันก็ไม่ได้เรื่องหนึ่ง เราเห็นอยู่นี่บุคคลนั้นไม่เห็นนี่เห็นแต่ในตำรานี่ความเชื่อความเลื่อมใสไม่มีนี่เราเห็นได้เป็นฆราวาสโน่น จนเราไม่สามารถอยู่ทั้งโลกได้ เดี๋ยวความเมตตาลูกศิษย์ลูกหาที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยเราก็ฝืนอดฝืนทนมากี่ปีแล้ว สอนได้ไม่กี่คนก็ยังดีดีกว่าสอนไม่ได้ นั่นหนึ่งในแสนหนึ่งในล้านนั่น หาคนดีหนึ่งในแสนหนึ่งในล้าน นั่นตัวนั้นส่วนนอกนั้นมีแต่พวกกะปีนั่นนั่นเห็นไหมล่ะโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองจะไปดูอากัปกิริยาของพระแท้เอาที่ไหนล่ะ งมเข็มในท้องมหาสมุทรยังหาง่ายกว่าการงมหาพระสุปฏิปันโนนะลูกนะ อยู่ป่าอยู่เขานี่เราคบหมู่ที่ไหนเลย ไปไหนก็พอกันนะ เรื่องของเรื่องมัน โน่นพอไปอยู่ป่าอยู่เขาก็อ้าวไปอยู่กับพวกกะเหรี่ยงมูเซก็นึกว่าเป็นพระสุปฏิปันโนที่ไหนได้โน่นปลูกผักปลูกหญ้ากินในป่าในเขาโน่นอ้าวเอาเลย หลบหลบต้นต้นอยู่ในป่าในเขาเพื่อทำความชั่วไม่ได้หลบซ่อนเพื่อสร้างคุณงามความดีมีในหลักคำสอน นั่นเป็นพระป่าเพื่อมรรคเพื่อผล เป็นพระป่าเพื่อหลบซ่อนสร้างความชั่วก็เยอะนี่หรือจะว่าไง เดี๋ยวเราไม่เล่นด้วยกับหมู่นี้ถ้าทางชั่วนี่แต่ทางดีนี่โอ้ยเรากล่าวสุดหัวจิตหัวใจเราเลยนะ นั่นพ่อแม่ครูอาจารย์สมัยหลวงปู่มั่นพุทธิสโตเห็นไหมล่ะแต่รูปแต่ละองค์นี่เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้น สายหลวงปู่มั่นเป็นยังไงทุกวันนี้เอาดูที่เสื่อมไหม ความเสื่อมเกิดอยู่ตลอดเวลานั่นน่ะ เดี๋ยวก็กฐินแล้วเดี๋ยวก็พระป่านั่นสร้างโน่นสร้างนี่แต่เราทำพระป่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก และไม่คิดที่จะเอาปัจจัยส่วนนี้ ไปสร้างโน่นสร้างนี่เพียงแต่เป็นกองทุนเพื่อรักษาพระภิกษุสงฆ์อาพาธเพราะมีมหาเหตุดังที่พระรูปสุดท้ายนั่นเห็นอยู่นั่นน่ะ ใส่แว่นอยู่นั่นน่ะ ตาก็ยังพอมัวมัวนี่ พอไปพอมาแล้วก็ดูแลลูกอยู่นี่ ทุกเดือนก็ต้องไปหาหมออยู่ตลอดเวลานี่นะดังที่ลูกเห็นนั่น เราสงสารไม่ใช่ไรหรอกเพราะเกิดจาก พวกไม่มีบุญไม่มีบาปไม่รู้บุญไม่รู้บาป เนี่ยในบ้านนั้นก็แม่เขามาขอขมา ตามหลักพระวินัยนะลูกนะ ตระกูลไหน เป็นตระกูลมิจฉาทิฏฐิห้ามรับการขอขมา คำว่าห้ามรับการขอขมาคือพระเจ้าให้คว่ำบาตร ไม่รับการคือคือไม่เข้าไปช่วยเหลือ ตัวต้องเข้าใจด้วย เวลาเขามากราบขอขมาถ้าพวกเราไปรับเขาก็แสดงว่าเราประมาทพระพุทธเจ้าพ่อเรา นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยเด้อเรียกว่าเรานี่จะมีทิฏฐิมานะคนในพระวินัยที่ลูกนั่นเอาพระวินัยมาวัดกันอย่าเอาปิดเอาผีมาวัดกันนะพระเรานั่นหรือบาสิกาเรานี่ขอให้เข้าใจด้วยหรือจะบอกว่าเรามีทิฏฐิมานะมีแล้วลูกหลานก็มากราบขอขมาแล้วก็สมควรที่จะรับขันรับอะไรเขาพระวินัยมีอยู่นะลูกนะ จนกว่าที่เธอจะปรับสภาพใหม่ เป็นตระกูลสัมมาทิฏฐิเมื่อไหร่ ค่อยว่ากันภายหลัง เราจะยอมรับพวกตระกูลทำลายศาสนาอย่างนั้นเหรอ เราจะยอมรับตระกูลที่ประทุษร้ายพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่างนั้นเหรอก็แสดงว่าลูกเป็นมิจฉาทิฏฐิตามเข้าไปด้วย นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะถ้าเราไม่กล้าไม่อาจไปหารศาสนาเราจมแน่ เราต้องเอาตระกูลสัมมาทิฏฐิที่ลูกช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันไม่ใช่ว่าพระก็ไปด่าโยมโยมก็ไปด่าพระเราต้องเข้าใจกันโดยธรรมโดยธรรมถ้อยทีถ้อยอาศัยตามธรรมตามวินัยที่หรือจะว่าไงอ่ะ โยมเขาดีก็ต้องยกย่องเขาที่ อุบาสกอุบาสิกาเขาดีก็ยกย่องที่ลูกเนี่ยอุบาสกอุบาสิกาเขาไม่ดีก็ต้องตำหนิตามธรรมตามวินัยหรือจะว่าไงอ่ะ เราต้องเป็นครูเป็นบาของเขาให้สมบูรณ์บริบูรณ์นะนั่นต้องมีสติกำลังปัญญาสมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุด ต้องเป็นแบบอย่างตัวอย่างให้กับโลกให้เขาสงสารเขาได้เห็น ว่านี่คือพระนี่คือสมณะต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ ไม่งั้นประกาศศาสนาไม่ได้ ไปใช้โทรศัพท์เหน็บหูอยู่จะประกาศประกาศศาสนาได้ยังไง ยังจับเงินจับทองอยู่จุมพิษเงินจุมพิษทองอยู่มันจะประกาศศาสนาได้ประกาศพระศาสนาได้ยังไง เออทำลายศาสนาถูกต้อง นี่เราพูดที่เราพูดไม่ได้ว่าประมาทจากจ้วงหมู่คณะพ่อแม่ครูอาจารย์นะพูดตามนี่หลักธรรมหลักวินัยนี่ เห็นไหมเออทำไมใช้โทรศัพท์มันก็ตายที่มันต้องใช้ต้องติดต่อนั่นต้องติดต่อนั่นติดต่อหาอะไรเป็นพุทธพาณิชย์หรือไงนั่นหลวงปู่ไม่เห็นใช้นี่ นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะไปใช้ทำไมลูกศิษย์ลูกหาก็เต็มอยู่นี่ถ้าติดต่อก็ติดต่อให้มันถูกต้องตามพระวินัยที่ นี่โอ้ ในย่ามแต่ละรูปแต่ละรูปไม่เห็นมีอะไรก็มีโทรศัพท์ติดต่อหากันโทรหากิ๊กหาก๊อกกันอยู่นั่นนี่ความเสื่อมของศาสนานี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะอย่างนั้นหลวงปู่จึงประกาศถึงการที่จะตั้งกองทุน นี่ขอให้ลูกหลานด้วยเข้าใจด้วยนะตั้งกองทุนภิกษุสงฆ์ผู้อาพาธ บัญชีก็จะมีสามถึงห้าคนขึ้นไปผู้ดูแลบัญชีนี้ ถ้ามาก สมควรที่จะเอาไป จุดนั้นบ้างจุดนี้บ้างพ่อก็จะประกาศให้ลูกทราบภายหลัง ขอให้เลยวันที่หนึ่งมกราคม ไปเสียก่อน นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะเป็นครั้งแรกที่พ่อยอมยอมด้วยเหตุด้วยผลดังที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ ถ้าไม่มีมหาเหตุเกิดขึ้นนี้เราไม่สนใจกับสิ่งนี้นะ ก็แล้วแต่ที่ใครจะไปใครจะมาเราไม่สนใจธรรมะที่เราออกไปนี้เป็นพระสัทธรรมแล้วเป็นความจากความจริงแล้ว ไม่ใช่ว่าสิ่งแปลกปลอมนี่ใช่ไหมล่ะ นั่นทางภาคปริยัติท่านปริญญาท่านมหาก็เต็มโลกเต็มสงสารก็สาธุ แต่ทางภาคปฏิบัติเรายกตัวนี้ขึ้นเป็นหลัก เพราะเราไม่ได้เรียนทางด้านปริยัตินี่เราไม่ได้เป็นมหานี่ใช่ไหมล่ะก็หนึ่งก็ยกไว้ท่านมหาผู้ที่มีความรู้ความสามารถแต่ อย่าประมาทหลักธรรมหลักวินัยอย่าประมาทพระพุทธเจ้าก็แล้วกัน นั่นเดี๋ยวบอกว่านรกสวรรค์นี่จะมีจริงหรือไม่ก็เหมือนมหาเจ็ดปริญญาเจ็ดมาถามหลวงปู่นั่นแหละเห็นไหมล่ะก็ลูกหลานก็ได้ยินอยู่นั่นเออผมขอโอกาสถามหลวงปู่หลวงตาหน่อยเฮ้ยนี่ผมนี่เรียนเป็นมหาตั้งเจ็ดประโยคแล้วนี่ผมก็อยากจะถามว่านี่นรกสวรรค์มีจริงไหม บุญบาปมีจริงไหมใครเขียนในพระไตรปิฎกเนี่ยผมอยากจะทราบอ้าว ถ้าไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสแล้วเธอเรียนทำไม โอ้ยผมก็เรียนเออได้ยศถาบรรดาศักดิ์มีจตุปัจจัยมีเงินมีทองใช้เออถ้าอย่างนั้นเราไม่ตอบสึกขาลาเพศไปซะนั่น นี่คือคำตอบนะ ถ้าไม่เชื่อว่าบุญมีบาปมีสวรรค์มีนรกมีพรหมโลกมีเมืองพระนิพพานมีก็จะบวชมาทำไม นี่ก็เหมือนมหานี่ วันนั้นมหาจิตประโยคก็สามประโยคมาถามเรานั่น ไปถามนี่มันก็ถามแปลกๆก็ถามโง่ๆนะทำไมจึงมหาจึงถามอย่างนั้นโอ้นี่ผมเรียนเป็นมหาเลยถามประโยคนั่นท่านพระอาจารย์ว่างั้นนะผมอยากจะภาวนานี่ได้ภาวนายังไงจึงจะเห็นผีเหรอว่าอย่างนี้นะ นี่เนี่ยดูมหาถามงี่เง่านะโอ้ยนั่นไม่ต้องไปภาวนาหรอกนะไม่แต่หมามันยังไม่ได้ภาวนามันก็ยังเห็นผีอยู่แล้ว เงียบตั้งแต่นั้นไม่กล้ามาหาเราอีกเข้าใจยังนั่นแหละถามงี่เง่าอะไรอย่างนั้นน่ะ นั่นทำยังไงผมเรียนมาถึงมหาจิตประโยคแล้วนี่นะผมจึงจะสามารถเนี่ย ภาวนาให้ข้ามโลกให้ข้ามสามโลกธาตุข้ามสามแดนโลกธาตุเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเหมือนพระใบลานเปล่าในสมัยพุทธกาลเออ ถามอย่างนั้นเราก็จะว่าอะไรนะ อันนี้ถามว่าจะถามแปลกๆนี่เลยผมเปลี่ยนเป็นมหาตั้งสามประโยคนี่ว่าจะทำยังไงแล้วหลวงปู่หลวงตาว่าผมจึงจะสามารถที่จะภาวนาเห็นผีได้ว่าไอ้เรามันก็โอ้ยมันก็พระป่าแล้วก็ชัดตรงหน่อยนะเออไม่ต้องภาวนาหรอกท่านมหาไม่แต่หมามันยังไม่ภาวนามันก็ยังเห็นผีได้ว่าตั้งแต่รถไม่มาหาเราอีกเลยเข้าใจยังนั่นแหละเป็นความจริงอย่างนั้นน่ะนั่นมาต้องชัดอย่างนั้นน่ะอย่าเอาคำถามที่ยิ่งเอามาถามเราที่เออถามเรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องหลุนพ้นเออ เออให้ตรงนั้น